สวัสดีค่ะ พบกับซื้อของออนไลน์แล้วโดนโกงต้องทำอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องแนวคิดที่ถูกต้องนะคะ เมื่อเราโดนโกงจากการซื้อของออนไลน์นะคะ คือคนส่วนใหญ่เมื่อถูกโกงจากการซื้อของออนไลน์แล้วก็มักจะคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเงินแค่นิดเดียวนะคะ บางคนก็อาจจะโดนโกงร้อยสองร้อยสามร้อยนะคะ ก็คิดว่าเออมันก็แค่เศษเงินอย่าไปคิดอะไรมากแล้วก็แล้วไปอะไรเงี้ยนะคะ แค่บล็อกเอ่อพ่อค้าแม่ค้าคนนั้นแล้วก็คิดว่าเรื่องมันก็น่าจะจบอะไรเงี้ยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเสียเป็นพันแต่ก็ขี้เกียจยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความจริงแล้วนั่นอาจจะเป็นแนวคิดที่ก็ไม่ถึงกับผิดนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะทำให้คนชั่วลอยนวลแล้วเขาเนี่ยไม่ได้โกงแต่เฉพาะเราคนเดียวไงคะ เขาจะโกงหลายๆคนแล้วถึงแม้ว่าจำนวนเงินอาจจะเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยหรือหนึ่งพันเนี่ย ความจริงเงินมันก็มีค่าเนาะ พอเขาโกงหลายๆคนไปเป็นร้อยคนเป็นพันคนเนี่ยจำนวนเงินมันก็เป็นจำนวนที่มากนะคะ ความเสียหายในภาพรวมก็มากนะคะ ดังนั้นในวันนี้ก็จะมาเสนอแนวคิดที่ถูกต้องเมื่อโดนโกงจากการซื้อของออนไลน์นะคะ ก็คือว่าอันดับแรกเราอย่าคิดว่ามันเงินนิดเดียว ช่างเถอะ มันยุ่งยาก ไม่เป็นไรหรอก ทานให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่วิธีการที่ถูกต้องเนี่ย เราควรที่จะคิดว่า เราควรจะแจ้งความดำเนินคดีเพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยตกเป็นเหยื่อหรือโดนหลอกเหมือนกับเรานะคะ เพราะว่าคนที่โดนหลอกนั้นน่ะ เขาอาจจะมีเงินน้อยนิดก็ได้นะคะ เงินร้อยสองร้อยหรือสามร้อยนั่นน่ะ อาจจะเป็นเงินเก็บของเขานะคะ หรือเป็นเงินที่เขามีเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาปรับแนวคิดตรงนี้ด้วยนะคะ เงินน้อยแต่ถ้าหลายๆคนก็จะเป็นจำนวนมากก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ เราต้องคิดแบบนี้ อย่าไปคิดว่าแค่ร้อยเดียว แต่ต้องคิดว่าถ้าร้อยคนล่ะ หนึ่งร้อยมันเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เวลาเยอะๆไปก็เป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นล้านนะคะ และแนวคิดที่สามก็คือว่าเราต้องแจ้งความดำเนินคดีเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างให้สังคมหรือว่าเด็กเยาวชนได้เห็นว่าเออทำอย่างเงี้ยมันมันไม่ถูกต้อง มันจะทำให้ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ ก็พบกันใหม่นะคะ ในซื้อของออนไลน์แล้วโดนโกงต้องทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ ไม่โดนใครโกงอีกนะคะ สวัสดีค่ะ